ถามใคร
โอเคกินข้าวหรือยังคะ
กินข้าวแล้ว
กินอะไร
กินหมาแดกเดียว
มาเล็กแล้ว
หมาแดดเดียว
มาเร็ว
Yes หมาแดดเดียวขอบคุณคุณแบงค์ครับครับ
มาเร็ว What is that?
หมาทอดหมาทอด
มาทอดมาทอด
หมาทอด
มาทอด
Yes, you โอกิ eat หมาทอด
어? Dog? 그 where?
<laughs> หมาทอด
어이 푸너 송산. 어이 오이 yes, yes, everyone. 차라리 꼼나이 먹는 게 낫지. No. 안 돼. 강아지 먹으면 안 돼. 오키, 안 돼. No, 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 no. 오키. 어, 강아지 먹으면. 강아지.
อย่ากินหมานะ
No, no, no.
อืม
อยากกินมานะ
อยากกินหมานะอืมกินกบทอดกบทอด
กบทอด
อ่ากบทอด
กบทอด
อ่ากบทอด
กบทอด What is กบทอด
Thank you ขอบคุณครับขอบคุณมืออุ้มใจด้วยครับคุณ SUICATA thank you ครับ
ขอบคุณค่ะ Yes, okay. อ่ะกบน้อยกบน้อยกบน้อย
ฮะ
กบน้อย Frog.
ฮะ
กบน้อย
กบ
กบ
น้อย
น้อย
อืมกบน้อย
น้อยกบน้อย
เออ ได้ยินผิดตกกระจายหมด อืม อืม
령이 안녕. 아이 กบน้อย
กบน้อยกบน้อยกบน้อย
ไม่เข้าใจ
เข้าใจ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 
어.
ฟัง
지금
อาเฮียหลี
어?
อาเฮียหลี
아, 이알리?
อ่าฮะเก่งเก่งเก่งอาเฮียหลี
What is 아, 이알리?
อาหลีเฮีย
아, 리아, 이.
<laughs>
어이? 징세 언니 안녕하세요. 아,
เออ
레오나르도.
อาเฮียหลี
아, 야, 예, 야, 야, 리?
อาเฮียหลี
아, 야, 리?
อาหลีเฮีย
아, 리, 야.
Good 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 good.
What? 뭐야? 무슨 말이야? 무슨 말이야?
เอาวิชาของซองดูฮีมาใช้ ซองเขาไปสอนต่างชาติพูด แต่ว่าการสอนแบบนี้นะ ต้องห้ามพูดผิด ถ้าพูดผิดปุ๊บปลิวเลย จังหวะซองมันไปสอนเนี่ย แล้วพูดผิดช่องบินเลย สอนได้แต่ห้ามพูดผิด
이티 สวัสดีค่ะ โอ้ย เฮ้ย
ละนองละยองยะลาละนอง
나농
ละยอง
이야용
ละนอง
나농
ละยอง
라용
ยะลา
야라.
อ่า
나농 나롱 야라.
ละนองละยองยะลา
나농 야롱 야라.
ละนองละยองยะลา
나농 야롱 나나. <laughs> 맞아. 다시 하이. 나농 야롱 야라. 나농 나라 나라.
ไสวาซีบอทิมกัน
예?
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
자스민이요. 라농 라영 야라.
อ่า
What is that?
อ่า
What is mean? 뭔 말이야 이게? 와, what is mean?
วัยรุ่นพลังใบ
어?
วัยรุ่นพลังใบ
라농 라양 야라.
อืม
어? 이게 뭔 말이에요 이게?
น้องร้องปาเจลาลูกคอเจ็ดชั้นครับเทพ
เข้ามาที่ได้นะมันก็เข้ามาคุยกันนี่แหละเข้ามานั่ง
ปาเจลา
คุยอะไรกันนั่งกิน
ปาเจลา
어, 파제라. 오, 파제라. Do you know 파제라?
ปาเจลา
파제라. 어, wait.
เฮ้ยจำไม่ได้ เราจำไม่ได้จำไม่ได้
เปิดเกิน6 เดือนแน่นอนถูกป่ะมันก็
파제라 자리야 혼띠 군나따로 눈사사고.
อืม
어이,
โอ้
Good, good.
พูด
예.
อืม
River eye.
อ๋อ
아, I know. 이나 smart girl. 나는 똑똑한 여자. Yes. <laughs> 이나는 똑똑한 여자랍니다. 이나는 똑똑한 여자랍니다.
เก่งมากทุกคน
아니, 안 간다니까, 양조 언니. 이나 so smart. Yeah, 이나 so smart.
คิดว่า
왜?
รู้จักวัยรุ่นพลังใบไหม
어?
พลังใบ
팔랑바이. 로비노.
เย่วัยรุ่นพลังใบ
와이룸 파랑바이.
เย่เด็ดวัยรุ่นพลังใบ
아, 어디가 똑똑하냐. 아, 어, 내 머리.
วัยรุ่นพลังใบ
마이룸 파랑바이.
นอนน้อย
너 너이.
อ่า
What is that?
วัยรุ่นพลังใบนอนน้อยขอบคุณครับขอบคุณครับ
팔랑바이 너 너이.
ขอบคุณคุณ PGYO ครับวัยรุ่นพลังใบนอนขอบคุณนะครับขอบคุณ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 คุณแบงค์ครับ
로비노, 로비노, 로비노. 로비노, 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 로비노. Same he like drink tea. 아, 오, เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ
Miss me hi. Yes, เข้าใจเข้าใจ Yes.
อืม
พลังใบพลังใบ
พลังใบ
어이, พลังใบ
ที่เกาหลีมีไหม
아, ที่เกา
มีไหม
야,
มีไหม
ท่านชอบที่
เฮ้ยชอบพลังใบ
어,
อินวาชอบพลังใบ
어,
โอ้
어.
อินวาชอบพลังใบ
에? พลังใบ
อ๋ออินวาบอก
No, no, no.
อืม
No.
อืม
No, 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 no.
ก็เมื่อกี้บอกเองว่าฉันชอบพลังใบ
No, no. No, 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 no. กำลังเรียนภาษาไทยอยู่นะคะ
อ๋อกำลังเรียนภาษาไทยอยู่นะคะ
ใช่
อ๋อ กำลังเรียนภาษาไทยอยู่นะคะ
อ๋อ
อืม
ใช่
กินข้าวยัง
กินข้าวกิน No ยังไม่กิน
อ๋อ นี่ยังไม่กิน
ฉันหิว
ฉันหิว ฉันหิว
อ๋อ
ฉันหิวมาก
ฉันหิวมากมาก
<laughs> ไอ้ทุกคนได้หลายคำแล้วนะ อินวาได้หลายคำแล้ว
นะอินาคนไทย
อินวาคนไทย โอ้ อินวาคนไทยนะทุกคน
พูดไม่เท่าไหร่แต่เขาเข้าใจภาษาที่ถาม
เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ
นะ
เข้าใจไหม
เนี่ยเข้าใจ
เห็นป่ะล่ะ เข้าใจเห็นไหม เก่งมากเลยเห็นไหม
เก่งมาก
เห็นไหม
Good, good. ทุ่งตาไฮ MMT ไฮ
เก่งมากทุกคน
Yeah.
ค่อยๆศึกษา
ทุกคนขอบคุณที่ช่วยนะ
พี่หนูอยากได้สิงโต
Yeah, พี่หนูอยากได้สิงโต Let me ให้
หนูอยากได้สิงโต
หนูอยากได้สิงโตหนูอยากได้บั้งไฟ
เออบั้งไฟ <laughs> พี่หนูอยากได้สิงโต
Yes.
Thank you PGYO
เลยเขาตังเลย
PYO
Snipe.
ขอตังค์หน่อย
ขอตังค์หน่อย
โอ้ขอบคุณไหมครับ
Snipe ขอตังค์เลย
เรียบร้อยโอ้ thank you คุณจีโอที่ขอบคุณทุกคนครับครับขอบคุณครับ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
No แล้ว No แล้ว
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ งอนแล้ว
พูดอยู่ทุกคน
ครับ
ตัวสวยนะคะ
งอนแล้ว
สวยนะคะ
สวยมากค่ะ
อ่ะ
สวยมากค่ะ
สวยนะคะ
สวยมาก
No สวยมาก
ฮะ
No, no สวยนะคะ
อหย่างวะ
สวยนะคะ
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 ไม่ใช่สวยไหมคะ ไม่ใช่
เออ
สวยนะคะ
สวยนะคะ
อหย่างวะสวยมากค่ะอ๋อสวยมากค่ะเหรอ
สวยมากค่ะ
What?
No.
สวย
No สวย No สวย
สวยมากค่ะ ไม่ใช่สวย อ๋อ แพ้แล้ว แพ้แล้ว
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 ตุย ตุย ตุย
No, no, 이나, no ตุย 아니야, 이거 아니야.
<laughs>
아니야.
ช่วยหน่อยค่ะ ช่วยหน่อยค่ะ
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 พ่อพ่อแม่แม่ช่วยหน่อยค่ะ
พ่อพ่อแม่แม่ช่วยหน่อยค่ะ
แม่แม่ช่วยหน่อยค่ะ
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 เฮ้ย
แม่แม่ช่วยหน่อยค่ะ
แม่แม่ What is mean แม่แม่
แม่แม่ช่วยหน่อยค่ะ
อ๋อ แม่แม่
แม่แม่
อะไรอ่ะ
แม่แม่ แม่ แม่ มัม
แม่แม่
แม่
와, 노래 국간에 왜 이렇게 오랜만이에요? แม่แม่ช่วยหน่อยค่ะ Yes, yes, แม่แม่ช่วยหน่อยค่ะ แม่แม่ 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 อย่าไปหยองซอยค่อยแน่
ฮะ
อย่าไปหยอง
อย่าไปหยอง
ซอยค่อยแน่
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 อย่าไปหยอง
ซอยค่อยแน่
อย่าไปหยอง
อย่าไปหยองซอยค่อยแน่ เราทำได้
Yes เกาหลี อินฮวา เกาหลี เกาหลี
เกาหลี
Yes. Korea, Korea.
요즘 일만 해요. 너무 바쁘게.
Korea from เกาหลี
เกาหลี Yeah. ありがとうね。
เฮ็ดหยัง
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 Speak ไทย ทำอะไร
ทำอะไรกันอยู่ เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยัง
โอเค โอเค
ทำอะไรกันอยู่ เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยัง โอเค โอเค 뭐 해? โอเค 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 เฮ็ดหยัง โอเค เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยัง
เฮ้ย
ทำอะไรกันอยู่ เฮ็ดหยัง
โอเค เฮ็ดหยัง ทุกคน เฮ็ดหยัง
เออ ทุกคนเฮ็ดหยัง
Wake up.
I want to win this game.
ทุกคนเฮ็ดหยัง
ทุกคนเฮ็ดหยัง คูณสาม
คูณสาม เอ้ย ทุกคน ภาษาอีสานพูดชัดกว่าภาษาไทยอีก
ไปพวกกู ก็จะไปร่วมงานไปด้วยกัน
Triple คูณสาม Triple. Go, everyone. Two in cut.
ขอบคุณคุณโยครับ ขอบคุณมากครับ
I go say hum. Hi.
ครับ
เราทำได้
หลวงพี่ หลวงพี่ เราทำได้
หลวงพี่ หลวงพี่ เราทำได้
เออ หลวงพี่ หลวงพี่ เราทำได้
หลวงพี่ หลวงพี่ เราทำได้ คูณสาม Let's go, let's go.
เจริญพรญาติโยม
โอ้ย เอาไว้ strong. อ้าย
รอเขาไปคุย
ก็เหนือ อีสาน ใต้ ที่ดัง
ไม่หมดสักที
No.
อืม
I no.
ไม่หมดสักที
I ฮูจะเต็ก ฮูจะเต็ก
ไม่ทัน ยังไม่เห็นเรื่อง
I
ไม่ได้มอง มันมืดด้วย
Antonio, thank you.
พวกกูปากันตอนนั้นเลย ใครอ่ะ เออ ไม่ไผ่ทะเลาะกูก่อนเนี่ยนะ ไม่อย่าเมาคนรู้เรื่อง
วันไม่รู้ว่ายาวด้วยวะ
ขอบคุณค่ะ brother, hi. ไอ้ อุ้ย อุ้ย Snipe.
เขาชวนมาเขามานะคุยอยู่ว่า
Snipe.
เออ เมื่อย
ยังไม่ทันนั่งเลย เขารู้แล้ว เขาก็บอกขอคุย เขาก็รู้ว่ากู
อินฮวาตุ้ย
แล้วก็เจองานไอ้อ้วนเจออะไรเพราะไอ้อ้วนเวลาเรานี่คือที่อยากเรา
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนด้วยครับขอบคุณครับ thank you ขอบคุณครับ
아, 또 졌잖아.
ครับ thank you ครับอินฮวาตุ้ย
자, 또 졌어.
อินฮวาตุ้ย
정말.
ตายยังเขียด
다이, 어?
ตายยังเขียด
다이양 키앗.
อ่า yes
What is it?
ตายยังเขียด
다이양 키앗. What is that? 다이양 키앗.
ตายยังเขียด
다이양 키앗. 이게 뭔 말이야? 다이양 키앗?
ตายยังเขียด
다이양 키앗.
อ่าเย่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 ตายยังเขียด
아이씨, 또 이?
<laughs>
다이양 키앗.
อ่าตายยังเขียด
다이양 키앗.
ช่วยค่อยแหน่
สวยค่อยแน่
ตายยังเขียด
다이양 키앗.
ช่วยค่อยแหน่ตายยังเขียด
สวยค่อยแน่ 다이양 키앗. สวยค่อยแน่ 다이양 키앗. Give me miracle. 아, 저도 같이 우네. 저 닭이 내 마음처럼 같이 우네.
อินว่า
아,
อินว่าใส่ว่าสีบอทิ้งกัน
ใจว่าสิมีกันและกัน
อยู่อินว่าซองใส่ว่าสีบอทิ้งกัน
ใจว่าสิมีอาศัยว่าสิบ่ทิมกันใจว่าสิมีกันและกัน
ใส่ว่าสีฮักแพงกัน
ใจว่าสิ 아이씨. 뒤에 닭이 울지 않게 도닥여 주세 요.
อืมอืม
아, 뒤에 닭 이 울지 않도록, 울지 않게 달래주어라.
กล่อมให้ไก่ข้างหลังไม่ร้องไห้
อืม